สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Goichutimon นะคะ วันนี้ก้อยจะพามาลองทำหมูพะโล้ค่ะ ที่เห็นข้างหลังนี้คือกำลังต้มไข่อยู่นะคะ ก้อยก็เตรียมหมูไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หมูประมาณครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นพอประมาณ แล้วก็ตอนนี้คลุกไว้กับเครื่องปรุงผงพะโล้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้อาจจะหน้าสดนิดนึงนะคะ คงไม่ว่ากันนะคะทีนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าการทำหมูพะโล้ครั้งแรกของก้อยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลัง เริ่มแรกนะคะ ตอนนี้ก้อยกำลังเจียวกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็น้ำมันเจียวๆค่ะ อันนี้หมูที่เตรียมไว้นะคะ ก็เอาคลุกกับเครื่องหมูพะโล้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเจียวกระเทียมให้หอมๆนิดนึง ก้อยก็จะเอาหมูใส่นะคะ โทษทีเสียงวันนี้มันดัง เสียงดูดเครื่องดูดกลิ่นดูดควันดังค่ะ อันนี้ก็เจียวกระเทียมไปแล้วเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก้อยก็จะเอาหมูใส่นะคะ น่าจะได้แล้วค่ะ ใส่หมูลงไปเลย โอ้ มีน้ำนิดนึง ร้อนนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรา คั่วหมูให้มันพอ ให้มันเนื้อตึงๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป อันนี้ก้อยไม่ได้ทำน้ำซุปหรือว่าน้ำสต๊อกนะคะ ก้อยก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูล้วนๆไม่มีสามชั้นนะคะ เพราะว่า จริงๆเป็นคนที่ชอบหมูสามชั้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคนที่บ้านเขาไม่กินกันก็เลยทำแบบนี้ไม่มีติดมัน ไม่มีมันไม่มีสามชั้นอะไรเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำสะอาดนะคะ ลงไปประมาณ3ถ้วยตวงนะคะ พอประมาณ ถ้าใครมีถ้วยตวงก็3ถ้วยตวงค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้หมูประมาณ ครึ่งกิโลนะคะ เราใช้หมูประมาณครึ่งกิโล หรือว่าใครจะใช้ไก่ปีกไก่ก็ได้ ก็ถ้า ใช้ครึ่งกิโลเราก็จะตวงซีอิ๊วขาว 2 ช้อน ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนนะคะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ทุกอย่าง 2 ช้อนโต๊ะหมดเลย โอเคเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวต่อจนหมูเปื่อย เดี๋ยวให้หมูเปื่อยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ทุกคนคะนี่ผ่านไปประมาณ 20 นาทีนะคะ เดือดผุดๆเลยค่ะ แต่ว่าเช็คดูแล้วอาจจะยังไม่เปื่อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก้อยจะเคี่ยวอีกประมาณ 30 นาที เอาไฟอ่อนนะคะ ถ้าใครชอบให้เปื่อยเยอะๆเราก็เคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เราเคี่ยวกันมานะคะ อันนี้ก้อยเอาไข่ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก้อยก็ใส่คะน้าต้นหนึ่งค่ะทุกคน เพื่อให้มันมีสีสันเหมือนเรากินคากิ น่ากินไหมคะ นี่เปื่อยมากเลยนะคะทุกคน เปื่อยยุ่ยละลายในปากเลย ไปกินข้าวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หมูพะโล้ของก้อยโอเคอยู่เนาะ น่าจะกินได้อยู่ ไปกินข้าวกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ support นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย